เจอกันอีกแล้วครับ ลุงจ้อน วันนี้ลุงจ้อนขับรถจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ลุงจ้อนรู้จักอะแถวๆนนทบุรี ปรากฏว่าร้านนั้นอะเต็ม สายตามันเหลือบไปเห็นคำหนึ่งเห็นว่าร้านบ้านฉันมีคลอง ลุงจ้อนเลยมั่วๆขับรถตามป้ายมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าบ้านฉันมีคลอง มีคลองจริงด้วยครับ แล้วก็ดูดีเลย ทางเข้าอาจจะลึกลับซับซ้อนหน่อยนะ แบบมาตามสวนตามอะไร แต่พอสุดทางแล้วมีคลองจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านบ้านฉันมีคลองเป็นยังไงนะครับ ลุงจ้อนพาไปดูครับ เข้ามาหน้าร้านก็เจอนี่ก่อนเลย มะม่วงน้ำดอกไม้โลละสี่สิบ หยิบชั่งได้เลยนะครับ ชั่งเอง จ่ายเงินกันเอง นะ หน้าร้านเขาก็จะมีขนม ขนมแบบ พื้นบ้านอ่ะ คงทำกันเองแหละครับ ขนมโบราณโบราณหน่อย พวกมะม่วงกวน ทองม้วนเค็มอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้ดูทรงแล้วก็เป็น ชากาแฟโบราณ มี มีกาแฟเย็นมีอะไรไหมครับ
เป็นกาแฟโบราณแล้วก็มีกาแฟสดลูกค้ารับ
นี่มาดูเมนูหน่อยครับ บ้านฉันมีคลอง อ่ะ พวกลวกจิ้ม พวกเนื้อย่างก็มีครับ โซนนั่งกินเล่นนะครับ ทอดมันปีกไก่ เฟรนช์ฟรายปูอัด ว้าว แหนมนักเก็ต เนื้อแดดเดียว มีหมด เนี่ย กุ้งเผามีนะครับ ราคาตามขนาด ยำหมูยอมี ส้มตำมี นี่นะ ที่เมื่อกี้ไปดูคือปิ้งย่างหม่าล่า ซอสบาร์บีคิว ซอสมะเขือเทศก็มี ถ้าอาหารจริงจังก็นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ อาหารตามสั่งก็มีครับ อันนี้ลงไปนั่งเล่นได้ครับ เด็กๆ หรือว่าใครมาน่าจะชอบเลย ร้านเขาจะอยู่ตั้งกับริมคลองบางกอกน้อยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ พูดง่ายคือเมนูเขาหลากหลายมาก แต่ว่า วันนี้ลุงจ้อนคงลองแค่ก๋วยเตี๋ยวนะ มาคนเดียวอ่ะ ไม่ ไม่ได้มาแก๊งลุงลุง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะชวนลุงลุงมาลองกุ้งเผาเขาดู เมื่อกี้เดินผ่านหน้าร้านเขากำลังเผากุ้งกันอยู่ น่ากินเลยครับ ตัวใหญ่ เมนูวันนี้ที่ลุงจ้อนสั่งก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเหมือนกันครับ ดูแล้วสะอาดสะอ้านแน่นอนครับ ดูบรรยากาศตอนเที่ยงวันนี้คนเยอะมากอ่ะ ลุงจ้อนคิดว่าร้านนี้น่าจะดังแล้วแหละ คนน่าจะรู้จักระดับหนึ่ง ที่ที่ลุงจ้อนรู้สึกได้เลยก็คือ บรรยากาศดีแล้วก็เงียบๆนะ เขาก็เปิดเพลงสบายๆ แล้วก็เท่าที่เดินดูเนี่ย พวกอุปกรณ์ที่เขาใช้ปรุงอาหารน่ะสะอาดมาก สะอาด ลุงจ้อนสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูมา หมูต้มยำแห้ง เดี๋ยวให้ดู อันนี้หมูสด ทีเด็ดทีเด็ด ให้เกี๊ยวกรอบ สองชิ้นไม่ต้องขอเพิ่ม สองชิ้นได้เลย นี่ชอบ เดี๋ยวคลุกก่อนนะครับ จะลองลองชิมแบบไม่ปรุงก่อน คำแรกไม่ต้องปรุง ลุงจ้อนสั่งแค่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งเผ็ดน้อย ดูซิเป็นยังไง อืม รสชาติดี มาตรฐาน มาตรฐานต้มยำแห้งอ่ะ ดีครับ เสียงเรือหางยาวมาพอดี นานๆจะผ่านมาสักลำ รสชาติดีเลยอ่ะ รสชาติแบบว่า รสชาติแบบต้มยำแห้งทั่วๆไปคือเปรี้ยวหวานนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ ลุงจ้อนสั่งเผ็ดน้อยก็ใส่พริกมานิดนึง เป็นน้ำตาลสดที่ทำจากจั่นมะพร้าวเลยนะครับ ทางร้านทำเองตามภูมิปัญญาชาวไทยโบราณนะ อยู่ในสวน ชื่นใจอ่ะ อืม อืม น้ำตาลสดเขาหวานอ่อนๆละมุนละมุนดีฮะ เป็นน้ำตาลสดจากจั่นมะพร้าวนะ เดี๋ยวไปดูว่าจั่นมะพร้าวเป็นส่วนไหนของมะพร้าว ลุงจ้อนก็ไม่รู้จัก แต่ที่แน่ๆคือ <laughs> หวานละมุนอร่อย คนไม่ชอบหวานก็น่าจะกินได้เพราะมันหวานๆหอมๆ
คือปกติเดิมบ้านเราเปิดขายของเป็นร้านโชห่วยค่ะ เป็นทั้งปั๊มน้ำมันและร้านโชห่วย แต่ว่าเราอยากจะเสียดายบรรยากาศค่ะ อยากให้คนอื่นมาเห็นบรรยากาศลักษณะนี้ เราก็เลยทำอาหารขึ้นมา แต่ว่าเออได้การตอบรับผิดคาดบางทีเราก็มีการตกหล่นบ้างนะคะ จริงๆของเราก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นผัดไทย เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ ตอนเมื่อก่อนเปิดวันหยุดราชการด้วยแต่ตอนนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ ก็คือจริงๆเราเป็นธุรกิจในครอบครัวนะคะ ก็เป็นพี่น้องกันตอนแรกก็คือ อยากให้คนอื่นเข้ามาชมวิวบ้านเราเฉยๆนะคะ ไม่คิดว่าจะมีการตอบรับดีขนาดนี้ คือจริงๆแม่ครัวก็คือพี่สาวเราเอง ส่วนใหญ่วัยเกษียณค่ะ ก็จะทำให้อาหารช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราแบบทำจากเหมือนอย่างที่เราทานนะคะ เด็กในร้านก็เป็นลูกหลานเราทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรของเราไม่ใช่ทุนเชิงธุรกิจมากนะ
เนี่ย เรียบร้อยแล้ว มื้อกลางวันลุงจ้อน วิ